สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับบอ.บู๋คุยกับประชาชนกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับประเทศชาติของเรามีเรื่องราวให้นำมาพูดถึงอีกแล้วนะครับเป็นข่าวข่าวหนึ่งนะครับผมขออ่านให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเลยแล้วกันนะครับหัวข้อข่าวกล่าวว่า หนุ่มโรคจิต ถ่ายใต้กระโปรงสาวกลางเซเว่นเลยทีเดียวครับ นางสาวเนตตี้นะครับนามสมมุตินักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ หลังจากถูกหนุ่มใหญ่ โรคจิตครับ แอบส่องใต้กระโปรงกลางร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับกลางเมืองพัทยาเลยทีเดียวนะครับนางสาวเนตตี้ได้เปิดเผยว่าตัวเธอเองเนี่ยเป็นนักศึกษาอยู่นะครับเดินทางมาฝึกงานโดยช่วงเช้าเมื่อวันก่อนนะครับได้แวะเข้าไปซื้อ ของบางอย่างนะครับที่เซเว่นนะครับ และทาง ในระหว่างที่กำลังเลือกซื้อของอยู่นั่นน่ะไปเช็คบิลยืนรอคิวที่จะเช็คบิลอยู่นะครับมีชายอายุประมาณ 35-40 ปีนะครับใส่เสื้อดำมายืนต่อคิวทางด้านหลังซึ่งตนก็ไม่ได้สนใจอะไรต่อมาไม่นานครับชายคนดังกล่าวก็ได้หยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองออกมาแล้วก็ทำเป็นลับๆล่อๆนะครับด้อมๆมองๆก่อนที่จะค่อยๆยื่นโทรศัพท์ เข้าไปทางหว่างขาของนางสาวเนตตี้นะครับแล้วก็กดถ่ายภาพโชว์ออกไปไม่รู้นางสาวเนตตี้ใส่กางเกงในหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนางสาวเนตตี้ดีนะครับที่ไหวตัวทัน หันกลับมานะครับหนุ่มคนนั้นก็มีปากเสียงกันเล็กน้อยก่อนที่จะวิ่งหนีออกไปจากร้านพร้อมกับ ภาพในโทรศัพท์มือถือซึ่งจนป่านนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังตามจับชายลึกลับผู้นั้นไม่ได้วันนี้รายการของเราครับ เชิญนางสาวเนตตี้นามสมมุติออกมานะครับมาออกรายการนะครับเพื่อที่จะพูดคุยกับเราในเหตุการณ์วันนั้นขอเชิญพบกับนางสาวเนตตี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไม่ผมไม่ได้โอ้โหมึงไม่ได้ดูหน้าตัวเองเลยมึงนั่งเลยโอ้โห
พี่ไม่รู้หรอก
ทำเป็น
มีปะเนี่ยมีกล้องปะเนี่ย
มีอันนึง อยู่บ้านโอ้โหนางเหล่าเนตตี้นี่ตกลงนางเหล่านี่เผลอๆไปนิดนึง
อ้าว
โอ้โหตายแล้วทำอย่างนั้นน่าดูตายแล้ว
อ้าว
เดี๋ยว
ทำไมพี่
เข้าใจว่าเธอน่าจะเป็นโรควิตกจริตใช่ไหมเป็นโรคกังวลวิตกจริต
คือหลังจากนี้นี่
ระแวงไปหมดเลย
เห็นใครไม่ได้เลยใครมีโทรศัพท์มือถือนี่
ฮะ อ๋ออ่ะ
เนี่ยตลอดเลยพี่
น่าจะดีใจนะพูดถึง
ฮะ
น่าจะดีใจนะมีคนมาถ่ายเนี่ยเอาเล่าช่วยเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ท่านผู้ชม
คือวันนั้นไป ร้านสะดวกซื้อ
ครับผม
เราก็เดินช้อปปิ้งของเราปกติ
ไปซื้อหาซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่นั่น
ใช่แล้วก็มีตังค์เดินดูแล้วส่วนมากซื้อสัก 5 บาทพอ
อ๋อ 5 บาทนี้ได้อะไร
ได้ลูกอม
อ๋อเริ่มซื้อลูกอมมาลูกนึง
ลูกอม
ฮะ
มันลูกหนึ่ง
ช็อกโกจุ๊บ
ชุบจุ๊บชุบจุ๊บ
เคยช็อกโกจุ๊บไหม ฮะ
ไม่เคย
ไม่เคยนะอ่ะแล้วไงต่อไปเช็คบิล
สามใช่เช็คบิลปุ๊บ
ครับ
แล้วก็เช็คบิล
เดี๋ยวไปเช็คบิลแล้วพนักงานเขาถามไหมว่าเอาซาลาเปากับไฟแช็กหรือเปล่า
ถามตลอดเลย
ฮะ จะมาถามทำไมจะเอาซาลาเปา
เธอจะกินก็คงสั่งแหละทำไมไม่สั่ง
บางวันซื้อซาลาเปายังถามอีกจะเอาซาลาเปาไหมครับก็กูซื้อซาลาเปามา
ไม่ดูเลยเนี่ย เราก็เช็คบิลใช่ไหม
ครับ
มีจังหวะแบบเหมือนมีอะไรแบบผ่าน ลมผ่าน
แป๊บมันประมาณปึ๊บมา
ที่วางขาตอนแรก
วางขาเลย
ไม่เอะใจ นึกว่าแอร์ที่ไหนเขาเย็น
ลมมันเย็น
ลมมันเย็นลมเย็นแล้วเราช่วงนั้นเราเซ็กซี่มากไงเราใส่กระโปรงสั้น
ครับ ครับ
มันผ่านสักพักละใช่สั้นแบบเสมอเลยเสมอ
ชุดนักศึกษา ฮะ
สั้นมากอ่ะ
เสมอ <laughs> สมนอฟเหรอ
เสมอ
ฮะ
สั้นแบบสั้นมากแบบโหล่าตะเข้เลยทีเดียว
อ่ะ เหรอ
ใช่
ว่าต่อ
มันทับแล้วก็ไม่ใส่ใจอะไรเราคิดว่าเราใส่กระโปรงสั้น
ได้ยินเสียงเขาแชะไหม
ได้ยินตอนแรกได้ยินก็ไม่คิดอะไรไงพี่เพราะว่ามันเป็นร้านสะดวกซื้อ
ครับ
คนมาต้องเยอะหนึ่งคนมาต้องเยอะคงไม่คิดว่ามีการกระทำเร็วๆการกระทำแบบคูเวตพวกนี้ออกมาได้ไง ปึ๊บ มันมีอีกจังหวะหนึ่ง
ครับ
ฟาบ
โอ้มีทั้งฟื้นทั้งฟาบเลย
ใช่
ครับ
พอหันไปเท่านั้นแหละ
แล้วมีถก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 อย่างนี้ไหมฮะ
ไม่มีแค่ฟึบแล้วก็ฟาบ
ไม่มีนะครับ แล้วมีแชะไหม
ดังแชะแชะแชะอย่างเงี้ย
โอ้ได้ยินเสียงกดโทรศัพท์
ดัง แชะอย่างเงี้ยหันไป
โอ้โหเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
โอ้โห
เกงในขาดด้วยวันนั้น
นะฮะ อ๋อตกลงใส่เกงใน
โอ้ ใช่
ใส่เกงในแล้วเกงในขาด
เกงในขาด
ตรงไหนล่ะ ฮะ
ตรงจุดรับน้ำ
โอ้โหจุดรับน้ำโอ้โหตายกันพอดี
ใช่ นั่นเกงในขาด
นี่เขาก็เห็นหมดเลยนี่
ไม่รู้ว่าได้อะไรไปบ้างเนี่ย
เด็ก มันโอ้โหตายแล้วเนี่ย
คือ ถ้าถามตอนนั้นคือ
นี่ไปเช็คอินเทอร์เน็ตยังไปดูตามยังเข้าไอ้โพสต์ยัง
จำของเราไม่ได้ไง
อ๋อจำตัวของตัวเองไม่ได้
ใช่
มันอาจจะเป็นดูแบบว่า เขาเรียกอะไรมันอาจจะลกๆลุงลังลุงลังแล้วมันอาจจะมีฮะ
ไม่ น่า
ไม่น่ามันอาจจะมีอะไรโผล่มา
เป็นไปได้ ไม่น่า
อย่างเงี้ยมันจะมีอย่างเงี้ย
ฮะ
อย่างเงี้ยมีไหมอย่างเงี้ยมันจะมีโผล่มาไหมฮะ
จำไม่ได้เลยเนี่ยใช่แต่ตอนนั้นเครียดมากนะพี่ตอนเหตุการณ์มันเลยมาแล้วไงเราก็พยายาม
ไม่มีนะ ไอ้นี่ไม่ได้อะไรนะ
จ๋า
ก็ เรียกอะไรอ่ะ
ได้อะไรคะ
เม็ดละมุดอ่ะ
เอาเหรอ
ฮะ ไปกันใหญ่แล้วอ่ะตกลงหันกลับไปโวยวายเขา
หันกลับไป โวยวายแล้วก็ผลักอกปังเข้าไปทีนึง ทำงี้ได้ยังไงอ่ะแล้วตอนนั้นแบบโมโหมากเราเป็นผู้หญิงไง
ครับ
แล้วเราก็แบบเรามั่นใจว่าเราสวยไงเราก็เลยแต่งตัวแบบเซ็กซี่หน่อยๆ
นะฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับสังคมเราทุกวันนี้ค่อนข้างที่จะเสื่อมมากเลยนะครับขนาดในร้านสะดวกซื้อซึ่งมีกล้องวงจรปิดนะครับก็ยังไม่ละเว้นแล้วผมถามหน่อยไอ้จะไปถ่ายอย่างนี้มันก็ไปดูหนังไปดูซื้อหนังสือเอา
แย่ เยอะแยะอินเทอร์เน็ต
ใน ร้านสะดวกซื้อก็มีขาย
ทำไม
นะอยากจะดูรูปเซ็กซี่เซ็กซี่อะไรอย่างนี้ก็มีขาย
แต่อาจจะมองว่ามันไม่ท้าทายหรือเปล่า
นะอาจจะแบบโรคจิตพูดง่าย
เหมือนเราดูการถ่ายทอดสดอ่ะ
นะครับพูดถึงเรื่องของโรคจิตแล้ววันนี้ผมมีจิตแพทย์ท่านหนึ่ง
โอ้ยดีเลย
ที่จะมาวิเคราะห์นะครับปัญหาของน้องแนตตี้แล้วก็ปัญหาของสังคมทุกวันนี้ที่มันเสื่อมโทรมเสื่อมทรามเนี่ยว่าทำไมคนเราเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรทำไมมันถึงโรคจิตได้ถึงขนาดนี้มันโอ้โหมันมากๆในกามมันแบบมันทนไม่ได้มันต้องไปแอบถ่ายมันต้องแบบทำอะไรให้มันทุเรศทุเรศแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกครับวันนี้ผมเชิญจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับดร.ติ่งศักดิ์ครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับดร.ครับ
สวัสดีครับ นั่งไหนดีฮะ
เชิญนั่งครับเชิญนั่ง
นั่งพื้นเนี่ยพื้นว่าง
เอาให้เกียรติดร.
นี่หมอนะไม่ได้
นิดนึง
คุณหมอเชิญนั่งค่ะ
โรคจิต อ่ะ
ให้ยกเก้าอี้ออก
อ๋อโอ้โหทุกคนจะให้นั่งนี่
ผมกำลังไม่ค่อยสบายอยู่พอดีเลยหมอ
เหมือนกันเลยฮะ
อ่ะ
สงสัยลงอ่างเดียวกัน
ช่วงนี้หน้าร้อนนะ หน้าร้อนนะช่วงนี้
หน้าร้อนเนี่ยผมเห็นคนไม่สบายกันเยอะเลย
เพราะอะไรฮะ
อากาศเปลี่ยนฮะ
อากาศมันร้อนจัด
ถูกต้อง
นะครับ
ช่วงนี้ก็เลยทำให้คน เรียกว่าสภาพจิตใจเนี่ย
ว่า
มัน
คื
แย่ลงไง
อหน้าร้อนนี้ผมจะอธิบายนิดนึงนะครับทุกผู้ชมครับหน้าร้อนเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า summer เนี่ย ตามหน้าปกนิตยสารต่างๆนิตยสารสำหรับผู้หญิงนิตยสารแฟชั่น
โอ้
พวกดาราเนี่ยนิยมใส่ชุดบิกินี่
ครับ
นี่
มาถ่าย
อย่างนี้ทำไมมันไม่ดูอะคะคุณหมอมันจะมาแอบถ่ายทำคูเวตอะไรคะ
อ้าว
อุ้ย
เฮ้ย
ถ่ายใคร
หนูโดนแอบถ่ายใต้กระโปรงคุณหมอคุณหมอวิเคราะห์หน่อยได้ไหมคะเขามีจิตใจ
แล้วกางเกงในขาดด้วย
ซามขนาดไหน
ผมว่าเขาไม่ใช่มีจิตใจตามอะไรมากมายหรอก
ฮะ
เขาโง่มากกว่า
คุณหมอ
คนดีๆ
ผมคิดเหมือนผมเลยหมอ
คนดีๆเซ็กซี่มีตั้งเยอะแยะ
ฮะ อี
ไม่คุณหมอ
ไม่ถ่ายมาถ่าย
นี่น่าจะดีใจนะเนี่ย
ไม่มันผ่านมา5 เดือนแล้ว
แล้วตอนถ่ายนี่มันไม่อ้วกนะ
ตอนนั้นหนูหุ่นดีและเซ็กซี่มากหนู
โอเค
รู้มันเป็นภัยไงหนูเลยพยายามกินแล้วก็แต่งตัวให้มิดชิดขึ้น
โอ้โห
ไอ้คนถ่ายนี่เขาอาจจะคิดอะไรอีกแบบนึงอาจจะไม่ใช่โรคจิตก็ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเขาอาจจะถ่ายต้องการพื้นผิวต้องการอะไรไปทำงานอะไรสักอย่างพวกนี้
ทำไมคะ นี่มันโรคจิตหรือเปล่า
ฮะ
ก็
เฮ้ยลืมถามเลยเดี๋ยวก่อนวันนั้นเกงในขาดแล้วสีอะไรจำได้ไหม
ของอย่างนี้
เกงในสีดำ
อ๋อใส่สีดำ
ใช่
ซีทรูไหม
นิดหน่อยข้างหลังเป็นซีทรู
ข้างหลังซีทรูนี่ปลวกแทะหรือมันซีทรูจากร้าน
ใช่ มดกัด
หอมดกัดนะครับอ้าวนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณหมอต่อตอนนี้ก็แค่ ให้คุณหมอนี่ออกมาแนะนำตัวเอง
ครับ
นะครับเกริ่นๆกันก่อน หลังจาก ชมสิ่งที่น่าสนใจครับเราจะมาคุยกับนางสาวแนตตี้แล้วก็ดร.ติ่งศักดิ์กันต่อครับ ช่วงที่2ของรายการนะครับผมกำลังสนทนากับนางสาวแนตตี้นามสมมุตินะครับแล้วก็คุณหมอติ่งศักดิ์ดร.ติ่งศักดิ์นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตเวช
ครับ
นะครับมาวิเคราะห์กันเรื่องเอ๊ะทำไมสังคมเรามันถึงได้เสื่อม ขนาดในเซเว่นอีเลฟเว่นในร้านสะดวกซื้อซึ่งมีกล้องวงจรปิด
คนเยอะๆคุณหมอ
คนก็เยอะพยานก็เยอะ ถึงกล้าที่จะเอาโทรศัพท์มือถือนี่มาถ่ายใต้กระโปรงมันเป็นเพราะอะไรฮะคุณติ่ง
คือของอย่างนี้นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องการความตื่นเต้น
ครับ
เพราะว่าสมัยนี้ ถ้าจะดูอะไรเนี่ยที่มันโจ๋งครึ่มมันเยอะแยะ
มันหาได้ง่ายๆแล้ว
นะฮะ หาได้ง่ายๆไม่มีอะไรท้าทาย
ไม่มีอะไรท้าทาย ครับ
แต่ว่าการที่ต้องเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนี่สิ
โอ้นะ
มันเป็นความท้าทายของคนบางคน
เนี่ย มนุษย์
ลองดูที่ถ่ายคนสวยๆมากแล้วมาถ่ายหมูถ่ายวัวดูบ้าง
มัน และที่สำคัญเนี่ยนะผมมองอีกอย่างนะเอาตัวนี้เป็นหมูเป็นวัวเหรอ
ฮะ
หนู
ฮะ
คุณหมอไม่ได้ฟังเหรอคะว่าเมื่อ5 เดือนที่แล้วหนูสวยและเซ็กซี่มากอะ
โอเคโอเคเสื้อ
แล้วไปทำอะไรมาล่ะ
พี่ต้องทำแบบนี้เพื่อต้องป้องกันตัวเอง
ฮะ
อ๋อ
อ๋อเลยทำตัวเองให้เลยกินให้มันเยอะ
ช่วงนี้เลยชีวิตเลยฟรี ไม่มีใครเข้าใกล้
เมื่อกี้ผมพูดคาอยู่คือนอกจากจะท้าทายแล้วเนี่ย
ไม่สบาย
ครับ
การแอบถ่ายอย่างเงี้ย มันพูดง่ายนะครับท่านผู้ชมครับมันได้อารมณ์และความรู้สึก
ถูกต้องใจ
ใช่ไหมฮะ
มัน
มันจะเต้นตุ๊บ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 เขาจะหันมามองเราหรือเปล่านะฮะ
เหมือนดูบอลถ่ายทอดสดงี้ มันไลฟ์
เหมือนกับการไปเที่ยวหมอนวด
ครับทำไมครับ
กับการไปจับมาจากตามผับตามเธค
โอ้มันได้ลงต่างกัน
มันคนละอารมณ์คนละอารมณ์กัน
เพราะหมอนวดนี่มันชัวร์เหลือเกิน
ง่ายกว่าเสียเงินไปเลย
หมอนวดนี่ เราไปหยิกเด็กเชียร์แขก
ครับ
เบิ้ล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 
นี่บ่อยอะสิ
ไม่ใช่นี่พอประสบการณ์มีคนมาเล่าให้ผมฟังผมรับรู้
ผมไม่เคยไม่คนไปเบิ้ลเท่าไหร่
คุณหมอไม่เคย
แต่ว่าถ้าอะ
เบิ้ลเท่าไหร่
ก็เพิ่มไปอีก500
เบิ้ล500เองเหรอเราต้องคุยกับเขาดีๆไหม
คุยเขาดีๆเด็กส่วนใหญ่เด็กเขาก็จะบอกเอาเถอะค่ะถ้าไหวก็เอาเถอะค่ะ
แล้วถ้าเด็กเขาไม่ยอมล่ะ เอาเถอะค่ะแล้วถ้าเด็กเหนื่อย
อะ
ถ้าเด็กเหนื่อยเด็กวันนั้นเด็กไม่สบาย
ถ้าเด็กเหนื่อยฮะ เด็กไม่สบาย
ฮะ
ก็ไม่สนใจฮะเราก็
ไม่สนใจเรา
ทำตามปกติแล้ว
โอ้นี่จิตใจ
เรา ไม่อันนี้ผมไม่ได้ทำคือ
อันนี้
ฟังเขาเล่ามาเหรอคะ
ฟัง
เป็นประสบการณ์ นะฮะ
คนไข้มาเล่าให้ผมฟัง
คุณหมอไม่เคย
ไม่เคยผมไม่เที่ยว
แล้วเคยไปแล้วเจอไม่เจอเด็กไหมมีไหม
เคยฮะไม่เจอเด็ก
มีเป็นยังไงไหมว่าเล่าให้แกได้ไหมให้ฟัง
พอไม่เจอเด็กปุ๊บนี่ก็
ฮะ
เหลือเจ้าของร้านก็เอาเจ๊แล้วกัน
แม่เหลา
ไม่เล่า
มาม่าซัง
มาซัน
พูดง่ายนะเอาเจได้ไหม
ฮะ
ไม่หมอ ช่วยได้จริงปะเนี่ย
ช่วยได้
มันเกี่ยวกับ เกี่ยว ถามดรมันเกี่ยวกันไหมฮะว่าในอย่างในเขาเข้ามาที่ร้านสะดวกซื้อปุ๊บเนี่ยเขาไปแผงหนังสือ
ครับ
เห็นเหรอคะ
เขาไปเจอพวก FHM เขาเจอพวกซูอะไรพวกนี้แล้วมันที่เสียเขาบอกว่ามัน
โอ้ย นี่เคยลง
เหรอ
ดูมันยั่วยุอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกมันยั่วยุ
ปกอยู่ช่วงหนึ่ง
ยั่วยุดูแล้วมันเกิดอารมณ์ทางเซ็ก
โอ้ยไม่จริงหรอกดูอะไรมันก็ยั่วยุไปหมดแหละถ้าคนมันจะยั่วยุอ่ะ
ไม่เกี่ยวเขาอาจจะ
ไม่เกี่ยว
หรือไม่เขาอาจจะแบบแหมมันเขาเกิดอึดอัด ขัดใจหงุดหงิดงุ่นง่านกระสับกระส่าย
หนังสือมันก็ วางของมันอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่เกี่ยวกันแล้วฮะ เขาอาจ
อันนี้
ได้เขากระสับกระส่ายมาอาจจะมาจากบ้านอาจจะไปเจอ คนอาบน้ำอะไรมา
แล้วนี่เกี่ยวกับระบบการศึกษาระบบสถาบันครอบครัวอะไรไหมไอ้พวกที่ทำพฤติกรรมแบบนี้
โอ้คุณบอ.บู๋ผมว่าผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กนะ
ครับ
ผมไปมองเรื่องอื่นเป็นเรื่องใหญ่มากกว่าเรื่องนี้จิ๊บจิ๊บอ่ะ
เรื่องอะไรคะ
ล่าสุดที่นางสาวเนตตี้โดนนี่คือมาในรูปแบบของมือถือ
มือถือเลย
ถ่ายรูปได้
ภาพ
แต่ที่ผมศึกษามานะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
นอกจากจะมีมือถือแล้วตอนนี้เขาเทคโนโลยีก้าวล้ำนำไกลนะครับ
มีอะไร
อันนี้อันตรายพวกนี้
จะได้ปกป้อง
มี
กันตัวเองคุณหมอ
ฝังกล้องนะครับท่านผู้ชมครับในแว่นตาแว่น
โห
โอ้
วิเศษ
โห
ใช่
เห็นซีทรูทะลุปรุโปร่ง เมื่อสักประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนี่เคยฮือฮามากจนบริษัทแม่นี่สั่งเก็บออกหมดเลยเพราะเอา
ครับ
แว่นตาไปใส่ไปดูนางบงนางแบบ
นะฮะ
นะครับ มีการเอาไปใส่พวงกุญแจ
ใช่วางไว้อย่างเงี้ยแล้วตั้งกล้องไว้เงี้ยคนก็ไม่สงสัย
และโดยไม่เว้นแม้แต่
จ้ะ
ตะขอแขวนผ้า
โห
ว่าแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผมเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีตอนนี้บ้านเรานี่เขากำลังจะแจกแท็บเล็ต
อ๋อให้กับพวก
นะครับให้กับเด็กป .1 รู้จะแจกทำแมวน้ำอะไรธรรมดาไม่มีจะอยู่แล้วฮะช่วงนี้ครับจะแจกแล้วหนาค่าครองชีพก็แพง
ป .1 เอา แล้วเขาก็ได้ส่วนแบ่งแหมคุณบอ.บู๋
นะ ครับว่าแล้วนะครับขอเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีหรือไอทีนะครับซึ่งตอนนี้เรียกว่าเขามาเป็นลูกศิษย์ของใครรู้ไหมฮะ
ใครคะ
ใครฮะ
สตีฟ จ็อบส์
สตีฟ จ็อบส์
จากบริษัท Apple
Apple
นะครับเขาคือ แจ็คกี้จ็อบครับโอ้โหไงฮะ
โอ้โห แจ็คกี้จ็อบ
นี่ครับแจ็คกี้จ็อบครับ
สวัสดีครับ
โอ้แจ็คกี้จ็อบ
สวัสดีครับ
จากบริษัทละมุดครับโอ้โหฮะแบรนด์ละมุดนะฮะ
สวัสดี บริษัทอะไรนะ
แล้วจากลูกเหรอคะ
ละมุด
ละมุดคือมันเป็นไทยดีหรือยังไงฮะ
คู่แข่ง Apple นะ
คือ Apple เนี่ย
ครับผม
Apple เนี่ยเป็นบริษัทของต่างชาติ
ครับ
แต่ว่าของคนไทยเนี่ย
ฮะ
เราก็เลยใช้ชื่อว่าละมุด
เอาละคือพูดง่ายๆว่าเราจะเอาผลไม้แบบแอปเปิลนี่ไม่ใช่ผลไม้ไทย
ไม่ใช่ผลไม้ไทย
ผลไม้ไทยนี่อะไรขึ้นชื่อครับคุณติ่งศักดิ์แล้วติ่ง
ผลไม้ไทยเหรอฮะที่ขึ้นชื่อนี่คือทุเรียน
ฮะ อ๋อทุเรียนแล้วทำไมไม่ตั้งทุเรียนล่ะ
คือดูเรียนเนี่ยถูกใช้เป็น
ทำไมมันละมุด
รุ่นของ CPU AMD ไปแล้ว
อ๋อครับ
ดูเรียน
คุณจะรู้ไหมเนี่ย CPUMD อะไรของมึง
ถูกใช้ไปแล้วครับ AMD ครับเป็น CPU ของชิป
ครับครับ
process คอมพิวเตอร์
อืม
ดูเรียนถูกใช้ไปแล้วเราก็เลยใช้ระมุดแทน
อ๋อละมุด
ครับผม
นะครับเอ้ยละมุดใช้ไปแล้วมันจะมีกลิ่นละมุดออกมาไหมฮะ
คือ
ฮะ
จริงๆอ่ะ
ครับ
กลิ่นอ่ะ ใช้ใบฝรั่งก็หาย
ไงครับกินใช้ใบฝรั่ง
คือ
คือเราเอาใบฝรั่งเนี่ยมาเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวก็ไม่มีกลิ่น
ผมมีประสบการณ์ด้านนี้เพราะผมก็ใช้รุ่นนี้เหมือนกันนะฮะ
ใช้ละมุดเหรอฮะ
ละมุดเนี่ยคือเวลาใช้เนี่ยกลิ่นมันจะออกพวกคล้ายๆขนมขาไก่มากกว่า
ครับ โอ้ไม่สบายเลยทีเดียว
คุณหมูไม่สบายนะ
อ่ะช่วงนี้แท็บเล็ตอะไรนะ iPhone iPad ไอพ่อไอแม่เนี่ยเยอะแยะหมดเลยนะฮะ มันเป็นยังไงมาไงครับคุณแจ็คกี้จ็อบ
คือจริงๆอ่ะ
ครับ
อย่างที่บอกแล้วไงว่าการจะพัฒนาคุณภาพของประเทศเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้อยู่ที่การแจกเทคโนโลยีแต่อยู่ที่การให้การเพิ่มจำนวนของครูมากกว่า
แล้วมึงมาทำไมเนี่ย ให้มึงมาคุยเรื่องไอทีมึงก็ไปคุยเรื่องครูสรุปแล้วนี่คุณแจ็คกี้จ็อบ
คือแท็บเล็ตก็
ตอนนี้ พูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีในการแอบถ่ายนี่มันก้าวไกลไปถึงไหนแล้วครับ
แท็บเล็ตก็มีกล้องนะครับทุกอย่างมีกล้องหมดตอนนี้รอบๆตัวเราเราไม่สามารถตอบได้เลยว่าอะไรมีกล้องมั่ง
ครับ
คือคุณแจ็คกี้คะเนี่ยถ้าแต่งตัวไม่ชิดอย่างเงี้ยคือป้องกันตัวเองละกินเยอะขึ้นแต่งตัวไม่ชิดขึ้นโดนไหมคะ
ผมก็มีนวัตกรรมใหม่
ครับ โอ้โหนี่เป็นไงฮะ
สำหรับ
โอ้โห
นี่เหมือนเลย
โอ้โห
เหมือนเลย
พวกคุณ
เหมือนลูกพี่เลย
นี่จากแจ็คกี้จ็อบนี่ฮะ
อาจจะไม่เคย
โอ้โห
ครับ
เห็นวัตถุชิ้นนี้มา บริษัทของเรามีความภูมิใจมากที่ว่า
อะไรฮะ
ณปัจจุบันนี้ผมมีกล้อง HD ระบบ High Def ซึ่ง มันจะแตกต่างจากแว่นทั่วไป ขอเพียง คุณใส่
ครับ
คุณจะไม่เห็นอะไร
อันนี้
อืม
นี่คือแว่นปกติ
เป็นรูปธรรมดา
ไม่ธรรมดา
นี่คือแว่นปกติ
อันนี้ธรรมดาเป็นแว่นปกติ
ความลับของแว่นก็คือคลิปกันแดดนี่
ครับ
ซึ่งหากว่าคุณปิดลงมาปุ๊บ
โอ้โหนี่คือ
หันไปดูโอ้โห
โอ้โห
แม่เจ้า
โอ้
เอาไป20ไป
อ้าว
ที่นมอะพี่เซเว่น
ซื้อมีดโกน
ทำไมอ่ะ คนรักแรกอะคะ
ขนอะไรอ่ะ
ตึ้มเลยเหรอ
ผมไม่คุณดูสิ
โอ้เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
คุณซิปไม่ใช่คุณแจ็คกี้จ็อบ
แต่ขนาดนี้เหรอ
อันนี้คือที่ได้รับข้อมูลมานะครับเป็นกล้องเอ็กซเรย์อาจารย์ดร.
อืม
ติ่งศักดิ์
โอ้เทคโนโลยีไปถึงขนาดนั้นเลย
ถ้าเปิดธรรมดานะครับก็จะเป็นแว่นธรรมดา
ไม่มีอะไร
แต่ถ้า เราปิดปุ๊บมาเนี่ยจะเป็นระบบ HD ทะลุปลุกโปร่ง
โอ้โหเฮ้ย
เดี๋ยวเราดร.ลองใส่ดู
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ว่าจริงหรือเปล่านะอันนี้ต้องชมครับอันนี้เราจะพิสูจน์กันเห็นอันนี้ธรรมดานะฮะเป็นแว่นธรรมดา ปึ๊บ โอ้โห อุ้ยเฮ้ยอะไรฮะดร.เห็นอะไรครับ
มังกร
มังกรตาเดียว
โอ้โหมังกรมาเร็ว
โอ้
โอ้
ตายแล้ว โอ้โหอะไรฮะเห็นอะไรครับ ฮะ
ข้างหนึ่งกล้วยหอมข้างหนึ่งเป็นมะละกอ
โอ้โหนี่ไปมองเขาอีกในผมลองมั่ง
จริงเหรอคะคุณบาบู
อันนี้พูดตรงนะฮะท่านผู้ชมรายการปัญญาอ่อนหรือเปล่าไม่ทราบผมไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่ ไม่อยากจะเชื่อไอ้แจ็คกี้จ็อบนะเดี๋ยวผมลองทำมาดูบ้างนะฮะ อันนี้ธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับอันนี้บทพิสูจน์ของผมแล้วครับ
แพ้ท้องเหรอคะ
เป็นไรคุณผม
โอ้ยแย่เลยอะ โอ้
เป็นไรคะ
เป็นไร
อ่ะเอาเงินไป
เอาทำไร
ทำไมคะ
ไปซื้อบีเงิน
เอาทำไรอ่ะ
ไปยอม
ตายแล้ว
โอ้ยไม่ไหว
อยากจะปาแว่นนี้จริง
เอาคุณแจ็คกี้จ็อบ โอ้สุดยอดครับท่านผู้ชมครับแหมน่าเสียดายนะเราคุยกันไปคุยกันมานี่เราต้องไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนแต่ช่วงหน้าครับแจ็คกี้จ็อบนะครับแล้วก็ดร.ติ่งศักดิ์รวมถึงนางสาวแนตตี้เนี่ยจะมีอะไรมา พูดคุยกับท่านผู้ชมอีกมากมายเลยทีเดียวพักกันสักครู่เดียวครับ มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับผมยังพูดคุยอยู่กับดร.ติ่งศักดิ์นะครับเราจะมาวิเคราะห์กันเรื่องสังคมมันเสื่อมจริงหรือเปล่าคุณแจ็คกี้จ็อบนะครับ
แย่พี่
เทคโนโลยีที่ทำให้ อะไรกัน อ้าว มาอีกแล้วเหรออ้าวเฮ้ยออกไปเลยมา
เหมือนเดิม
ออกไปพวกออกไปก่อนมานั่งนี่เลย
ไป
มาส่งมายื่นหนังสือประท้วงสื่อทำหน้าที่ไม่เป็นมานั่งนี่เลยครับ สัปดาห์ที่4ติดต่อกันแล้วนะฮะอันนี้ต้องพูดแล้วเดี๋ยวถือนี้เลย
อ่ะ
มายื่นเอกสารเรื่องนะครับ สื่อทำหน้าที่ไม่เป็นกลางโดยเฉพาะอย่างยิ่งบอ.บู๋
ใช่
กระทืบมาทำงานทำหน้าที่พิธีกรเนี่ย เอียงข้างใดข้างหนึ่งมา3 สัปดาห์แล้ว
ใช่
แล้วมึงก็ยังมาอีกไม่รู้เหรอฮะว่าชาวบ้านเขาคิดยังไงอ่ะ ชาวบ้านเขาคิดยังไงอ่ะ เขาเข้าข้างคุณกนกกันหมดแหละ
ก็ผมหน้าด้าน อ๋อ
บอ.บู๋เหมือนกันเขาเป็นอย่างนี้ใครๆเขาก็รู้ ทำไมต้องอะไรขนาดนั้น
ก็หน้าด้านนะครับอยู่อยู่อย่างนี้ได้
อะอ๋อหน้าด้านอ๋อเรื่องหน้าด้าน
อยู่อย่างนี้ได้
ได้เงินมารับเงินมาหรือเปล่าเนี่ยรับเงินเขาจ้างมาใช่ไหมเขาจ้างมาประท้วงหรือเปล่า
เงินไม่ได้อยู่ที่
เขาจับได้นี่วันสนิทกันเนี่ยเขาจับได้เนี่ยอยู่ช่องนั้นนะ
ถ้าถ่ายตัดต่อครับ
อ๋อตัดต่อโอ้โหหน้าด้านจริงอะไหนๆก็มาเลยเดี๋ยวจัดให้นะอาจารย์กี้ล็อกเลยไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องอะไรแล้วอ่ะ
เอาเลย
นี่เรียกร้องอะไรหนาเนี่ยฮะรำคาญน่ะมาทุกสัปดาห์เลยเนี่ยคนเขารำคาญทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้านก็ไม่พอใช่ไหมเขารำคาญอยู่นึกว่าคนเขาชอบเหรอเข้าใจผิดแล้วโง่หรือเปล่าเนี่ยเอาอีกมาดิไอ้ โอ้โห โอ้โห แจ็คกี้จ๊อบเอามันไปเก็บโอ้โหน่ารำคาญเหลือเกินมาทุกสัปดาห์ยืดอยู่ได้เป็นกลุ่มกลางเลยเนี่ย
เอา ไป
แหม
นั่งได้ยังคะ
นี่ไอคนมายื่นนี่คงนึกว่าคนอื่นเขาเป็นกันหมดมั้ยเนี่ย
ไม่ได้โง่ด้วย
ใครก็จะเชื่อมึง นี่
ไม่โกงเป็นกลางเลยรายการที่ไหนเป็นกลางก็จะอย่างเงี้ยแหละ คนก็มีการศึกษาด้วย นี่อะไรรายการอะไรเนี่ย
บอ.บู๋คุยกับประชาชน
มาพูดคุยกันต่อนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของความเสื่อมของสังคม เทคโนโลยีมีส่วนทำให้ นี่อะไรฮะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีครับ
หนึ่งนวัตกรรม
โอ้โห
อีกหนึ่งนวัตกรรมของ
เดี๋ยวดูการควง
คุณอาจจะไม่รู้
ครับ
คุณอาจจะดูแล้วเหมือนปากกาธรรมดา
จริง
การธรรมดา
เขียนมาแล้วไม่ดินสอโอ้
โอ้โหดูครับดูครับดูครับ
นี่นะ
โอ้โห
โหลีลาเยอะเลย
เห็นไหมสั้นลงไหม
นี่คือปากกา
เฮ้ย
ถ้าเรากดตรงนี้
ครับ
คุณไม่รู้เลยว่าผมทำอะไรอยู่ จริงๆแล้วผมกำลังบันทึกภาพพวกคุณอยู่
โอ้โหนี่มีกล้องอยู่นะครับภายใน
คุณไม่รู้เลยนี่คือแล้วก็กดอีกทีหนึ่งก็จะหาย
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมสั่งซื้อตอนนี้นะครับเราจะแถมแบนโจมินนาวเราว่าตกปลา ตาย จะบ้าหรือเปล่า ไม่ใช่ซีวีเดเล็ก เฮ้ย ตกลง นี่ต้องระวังนะ
ปากกาเนี่ยเหรอคะ
ปากกาครับเดี๋ยวนี้ปากกา
สะดุ้งเลยสะดุ้งเลย
นาฬิกาด้วยไหมฮะนาฬิกา
นาฬิกาด้วยนะนี่
ทั้งนั้นเลย
memory ได้นะ
เป็นเทคโนโลยีหมดแล้วนะครับนี่คือนวัตกรรมของบริษัท
คลิกนี่
คือไม่มีความปลอดภัยในสังคมนี้ต่อ
ระบบ
ถูกต้องบริษัทเม็ดละมุดเนี่ยผมนี่แหละเป็นบริษัทชื่อแบบว่าทำให้ประเทศไทยเนี่ย
ไป
แนวหน้าเลยเป็นคู่แข่งของ Apple ในภายภาคหน้าเลยทีเดียว
สงสัยไอ้คนที่เขาแอบถ่ายใน ร้านสะดวกซื้อเอามาซื้อมาจากไอ้ร้านนี้แน่ไอ้
ละมุดเนี่ย
บริษัทนี้แน่เลย
คือเราขออนุญาตเก็บ ชื่อที่อยู่ของลูกค้าเป็นความลับ
ว่าแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ภายในปากกานี้นะครับมีกล้องบันทึกภาพระบบ HD อยู่ได้บันทึกภาพที่ตลาดไว้ ซึ่งคุณแจ็คกี้จ็อบเนี่ย นำมาเผยทางรายการของเราเป็นครั้งแรกไปชมกันครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ เอาครับอันนี้ที่ตลาดสดนะฮะคุณแจ็คกี้จ็อบเป็นใครฮะ
ตลาดสดครับ คือเป็นเนี่ยคนมาดูตลาดทั่วไปแหละครับ
น่ารักนะ
มาดูตลาดนะครับดูนะครับชายปึ๊บเข้ามาโอ้โห
โอ้โห
แล้วโดนถีบครับ แค่นี้
คือพอดีผมไปส่องดูกำลังจะ
ฮะ
วิจัยตลาด
เฮ้ยเหมือนคุณแจ็คกี้จ๊อบเหมือนกันนะ
เขาอยู่ๆเขาเดินมาโดน
ดูเราไปดูภาพช้าอีกครั้งครับ ดูนะฮะ เดินมา เห็นโอ้โหไปจับบั้นท้ายเขาดื้อๆเลย
จับดื้อ
แล้วหลังจากนั้น โดนถีบครับแอนเลย
ก็เลยตกใจ
เสียหลักเลยไอ้นี่มันเมายา
โอ้ย
มันเมายา
ฮาเหมือนกันกำลังจะ
ก็ถีบไม่ได้แรงมาก
ถ่าย
ล้มง่ายเหลือเกิน
ล้มง่ายเหลือเกินนะฮะอันนี้คือ
ครับผม
นี่
บันทึกนี่ครับ
เหมือนที่สสก็ถีบไปเลย
ใหญ่กว่านี้กูก็ไม่กลัว
แถ วด้านเมืองอ่ะ อย่าไปพูดเลยอันนี้ฮะบันทึกจาก
โอ้มันภาพคมชัดอย่างนี้เลยนะเห็นเลยนะว่า
ปากกา
ผลไม้ไอ้ผักเผือกอะไรเป็นเม็ดๆเลยแหละ
คือตอนนี้เรากำลังอยู่ขั้นวิวัฒนาการอยู่
ชัดมาก อ๋อ
เป็นหนูนะไม่ถีบอ่ะ
ทำอะไร
ยิงทิ้ง
น่าจะดีใจนะ
เขามาถ่ายก็เป็นบุญแล้ว
เขาจับได้ก็
พี่ไม่รู้หรอกช่วงที่หนูลุ่งอ่ะ คนเข้ามาเยอะขนาดไหน หนูก็เลยเบื่อแล้ว
อ่ะคุณแจ็คกี้ครับมีปากกานะฮะมีนาฬิกาด้วยที่บันทึกภาพคุณอาจารย์ดรติ่งศักดิ์มีอะไรไหม ที่พอจะบันทึกภาพได้
ก็มีฮะเอาอะไรดี
มีอะไรบ้างฮะ มีมือถือขอดูมือถือนิดนึง
เอามือถือมีมือถือ
ฮะ
เยอะแล้วกลัวหยิบผิดนะมันขนาดมันเท่ากัน
เรื่องอีกน้ำ ครับ คุณติ่งศักดิ์นี่มาตั้งแต่มาถึงนี่ นะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดนวัตกรรมใหม่เลยทีเดียวนะฮะคุณไหม
เนี่ยเหมือนเลย
นะฮะเดี๋ยว
คล้ายๆนะพี่
เฮ้ย
คล้ายๆวันนั้น
โอ้ย
เฮ้ย
นี่มัน โอ้โหเฮ้ยมัน
ไหนอะ
น่าเกลียดนะ น่าเกลียดว่ะ
มันเหมือนจักรแล้เหี่ยวๆอ่ะ มันเหมือนจักรแล้เหี่ยวๆน่าทุเรศมากเลย
นี่ไม่โกนด้วยเนี่ยเฮ้ยมีรูปกอดซิลล่าด้วย
แล้วมันเป็นลายหนังไก่อ่ะมันเป็นลายหนังไก่แล้วดำมากเลย เป็นลายหนังไก่โอ้โห ดูไกลๆแล้วมันเหมือน
คุณนะ
มันพูดไม่ถูกอ่ะ
เดี๋ยวพี่
นี่ถ้าต่อ
ขยับหน่อยขยับสไลด์
เดี๋ยวถ้ารุ่นใหม่จะมีต่อไฟ
นี่ดู
หน้าเหมือน
ด้วยนะ
โอ้โหเป็นสัตว์โอ้โหตายแล้วนี่หนังคางคกชัดๆเลยอ่ะโอ้โหตายแล้ว
นี่เลย
เหมือนหนังคางคกเลยแล้วดูดิมีกีบมาเฟืองด้วย
ขยาย
โอ้โหมันหยักๆนี่โอ้โหตายแล้วทำเลยทำหนองน่าเกลียดมากแล้วมี
พี่ขยายหน่อยขยายหน่อย
น่าเกลียดน่าเกลียด
ขนผุดแซมมา อะไร อะไรโอ้โหน่าเกลียด
ดูนี่
ฮะ ลู
ไม่ใช่ลูกกูนี่แหละค่ะ
ไอ้
อะไรเนี่ย
นี่
ถ่ายตูดหูทำไม